Hello everyone, my name is Pat. Today we are going to review how this truck gonna work after we fix it, fix the fluid and all the hydraulic stuff. So have a look how it works and we will tell you after this.
ครับก็นะครับหลังจากที่นะครับช่างได้มานะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะน้ำมันคานหน้านะครับ ดุมล้อหน้านะครับสองข้างซ้ายขวาแล้วก็นะครับ พวกกรองไฮดรอลิกกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กรองโซล่านะครับ ก็นะครับจากการขับวันแรกก็จะมีความรู้สึกว่าครับรถนะครับจะคล่องมากนะครับระบบผมก็ธรรมดาครับ พวกกรองใหม่ก็การจ่ายน้ำมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีความรู้สึกว่ารถจะพุ่งครับเพื่อนเพราะว่า แต่กรองโซล่านะครับ ส่วนหนึ่งก็เริ่มอุดตันนะครับ เพราะว่านะครับ เคยเปลี่ยนรอบแรกนะครับ ก็เมื่อประมาณนะครับ 50 ชั่วโมงแรกครับวันนี้ก็เข้า 4,000 ชั่วโมงครับตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เปลี่ยนครับพอดีช่างก็แนะนำนะครับพี่รถพี่ราคาเกือบล้านนะครับ กรองไม่กี่ร้อยนะครับพี่นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ พังมามันไม่คุ้มนะครับ ครับนะครับการเหยียบนะครับ ก็รถก็จะมีกำลังนะครับ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะครับเพื่อนเพราะว่านับด้วยนะครับ มีความรู้ว่ามันโล่งนะเพื่อนเพราะว่าส่วนหนึ่งก็นะครับของเหลวก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องก็ใหม่นะครับไฮดรอลิกก็ใหม่นะครับเพื่อนเพราะว่าไฮดรอลิกก็เปลี่ยนใหม่ๆนะครับ อันนี้ดินแข็งนะครับเพื่อนแต่ว่านะครับ ไม่มีคันไหนลงไถครับทีนี้ก็ลองไถดูครับ วันละเมื่อวานก็ได้ 20 ไร่ครับ วันนี้ก็น่าอยู่ประมาณ 15 ไร่นะครับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นดินที่ผมนะครับได้ไถเมื่อตอนนะครับอัดฟางเสร็จนะครับก็เลยมาไถกลบตอซังไว้นะครับ คือไถช่วงนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แล้งนะครับ ถ้าไถช่วงนี้หญ้าก็ตายนะครับเพื่อนถ้าไถได้นะครับ รถก็วิ่งดีนะครับ แตะคันเร่งนี่ฟืดฟืดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็นะครับคายนะครับคายปั๊มนะครับ ออกมาอีกครึ่ง